สวัสดีค่ะนักศึกษาสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทบทวนเรื่องของแผนผังวัฏภาคค่ะซึ่งหัวข้อนี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะในหมวดของเหลวและการเปลี่ยนวัฏภาคนะคะ เรามาดูลักษณะของแผนผังวัฏภาคกันก่อนนะคะแผนผังวัฏภาคเนี่ยเป็นกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง ความดันไอแล้วก็อุณหภูมินะคะที่สารเปลี่ยนสถานะนะคะเพราะฉะนั้นในแผนผังวัฏภาคค่ะมันจะถูกเส้นสมดุลนะคะแบ่งสถานะต่างๆออกเป็นส่วนๆยกตัวอย่างเช่นที่โชว์นี้เป็นแผนผังวัฏภาคของน้ำนะคะเราจะพบว่าจะประกอบด้วยเส้นสมดุลทั้งหมดสามเส้นนะคะซึ่งเส้นสมดุลเนี่ยเป็นเส้นที่กั้นระหว่าง สถานะต่างๆนะคะ ในกรณีของน้ำค่ะเส้นสมดุลแรกนะคะก็คือเป็นเส้นสมดุล เอ บี เส้นนี้ เอ บี นะคะซึ่งนักศึกษาดูนะคะ เอ บี เนี่ยเราเรียกว่าเส้นสมดุลระหว่างของแข็งกับแก๊สนะคะเพราะว่าเขาคั่นระหว่างสถานะของแข็งกับแก๊สนะคะ เส้นสมดุลที่สองค่ะเราเส้นเราเรียกว่าเส้นสมดุล บี ซี บี ซี เส้นสมดุล บี ซี เนี่ยเป็นเส้นสมดุลของแข็งของเหลวเพราะกั้นระหว่างของแข็งของเหลว นะคะ และเส้นที่สามค่ะเป็นเส้นสมดุล บี ดี นะคะ บี ดี เนี่ยเป็นเส้นสมดุลที่กั้นระหว่างของเหลวกับแก๊สเราเรียกว่าเส้นสมดุลของเหลวแก๊สนะคะ เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่สารของเรามีสภาวะที่ผ่านเส้นสมดุล มันจะเกิดการเปลี่ยนสถานะนะคะมันจะเกิดการเปลี่ยนสถานะ นะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูกัน จุดที่เส้นสมดุลทั้งสามเส้นค่ะมาบรรจบกันจุดนี้จุดตรงกลางเลยนะคะจุดที่เส้นสมดุลทั้งสามเส้นมาบรรจบกันนะคะเราเรียกจุดนี้ก็คือจุด B ค่ะเราเรียกว่าจุด Triple point หรือจุดร่วมสามนะคะจุดร่วมสามนี้หมายถึงอะไรหมายถึงสภาวะที่สารทั้งสามทั้งสามสถานะค่ะอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล กรณีของน้ำนะคะสภาวะนี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง องศาเซลเซียสนะคะแล้วก็ ความดัน หกจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม เอ ที เอ็ม นะคะอันนี้คือจุดร่วมสามของน้ำนะคะ อีกจุดหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญค่ะก็คือจุด D ค่ะจุด D จุด D อันนี้เนี่ยนะคะเราเรียกว่าจุดวิกฤตค่ะหรือ critical point นะคะจุด D นี้เราเรียกว่ามันเป็นจุดสิ้นสุดระหว่างเส้นจุดสิ้นสุดของ เส้นสมดุลนะคะของเหลวกับแก๊สนะคะหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าอยู่เหนือสภาวะนี้ขึ้นไปค่ะเหนือสภาวะนี้ขึ้นไป เราจะไม่สามารถแยกระหว่างของเหลวกับแก๊สได้แล้วนะคะสารที่อยู่ในสภาวะเหนือจุดวิกฤตค่ะเราจะเรียกว่าของไหลวิกฤตยิ่งยวดนะคะภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า supercritical fluid ค่ะ ซึ่งของไหลนี้เนี่ยเขาจะมีสมบัติพิเศษก็คือเป็นของเหลวเป็นของไหลที่มีสมบัติคล้ายแก๊สนะคะเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟัง คราวนี้เราดูประโยชน์ของเส้นสมดุลกันก่อนนะคะะจากภาพของน้ำค่ะเราจะพบว่าเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสารเราผ่านเส้นสมดุลเขาจะเกิดการเปลี่ยนสถานะนะคะะกรณีของน้ำค่ะครูยกตัวอย่างที่ ความดันบรรยากาศ ปกติก็คือหนึ่ง เอ ที เอ็ม นะคะเราจะพบว่าถ้าเราลากเส้นนี้ค่ะ อ่ะ ผ่านเส้นสมดุลของแข็งของเหลว นะคะเราจะพบว่าสารเราจะเกิดการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นของเหลวซึ่งเรียกกระบวนการอะไรคะหลอมเหลวนะคะเมื่อเราลากลงมาข้างล่างค่ะที่อุณหภูมิจะทำให้เราได้จุดหลอมเหลวของเขาที่ความดันหนึ่ง เอ ที เอ็ม นะคะ สำหรับเส้นนี้ค่ะถ้าเกิดเราลากต่อที่หนึ่ง เอ ที เอ็ม นะคะถ้าเราลากต่อค่ะไปตัดที่เส้นสมดุลของเหลวแก๊ส นะคะเราก็จะพบว่าน้ำเขาจะเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นแก๊สนะคะซึ่งกระบวนการนั้นก็คือกระบวนการเดือดนั่นเองนะคะกระบวนการเดือดหรือการระเหยนะคะอ่ะถ้าเราลากลงมาปุ๊บข้างล่างเราก็จะพบว่าเราจะได้อุณหภูมิที่เขาเดือดที่หนึ่ง เอ ที เอ็ม นะคะ อ่ะในกรณีนี้ถ้านักศึกษาต้องการหาจุดเดือดหรือจุด หลอมเหลวของน้ำที่ความดันบรรยากาศต่างๆนะคะเราก็สามารถลากเส้นได้เลยแล้วก็อ่านอุณหภูมินะคะ สำหรับประโยชน์ของแผนผังวัฏภาคนะคะหนึ่งก็คือใช้บอกสถานะของสารที่สภาวะต่างๆได้นะคะอ่ะยกตัวอย่างอันนี้นะคะเป็นแผนผังวัฏภาคของคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะก็คือถ้าเราทราบว่า คาร์บอนไดออกไซด์นะคะอยู่ในสภาวะอ่ะครูสมมุติแล้วกันนะคะ หนึ่งร้อย เอ ที เอ็ม นะคะแปด ลบแปดสิบองศาเซลเซียสเราก็จุดลงไปในแผนผังวัฏภาคนะคะเราก็จะทราบว่าณขณะนั้นคาร์บอนไดออกไซด์เป็นของแข็งค่ะ ในกรณีที่สองค่ะแผนผังวัฏภาคใช้ในการบอกจุดหลอมเหลวแล้วก็จุดเดือดของสารณความดันบรรยากาศต่างๆได้นะคะอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราอยู่ในความดันบรรยากาศ สิบ เอ ที เอ็ม สิบ เอ ที เอ็ม นะคะถ้านักศึกษาอยากทราบจุดหลอมเหลวของคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะเราก็แค่ลากเส้นจาก สิบ เอ ที เอ็ม ค่ะไปตัดเส้นสมดุลอะไรคะไปตัดเส้นสมดุลของแข็งของเหลวค่ะแล้วก็ดูอุณหภูมิค่ะเราก็จะพบว่า เขาก็จะหลอมเหลวที่อุณหภูมิลบหกสิบองศาเซลเซียสนะคะและถ้าอยากทราบจุดเดือดของคาร์บอนไดออกไซด์ณความดันบรรยากาศ สิบ เอ ที เอ็ม ค่ะนักศึกษาก็แค่ลากต่อค่ะไปตัดเส้นสมดุล ของเหลวแก๊สนะคะแล้วก็ดูลงมาข้างล่างค่ะเราก็จะพบว่าจุดเดือดของคาร์บอนไดออกไซด์นะคะณ สิบ เอ ที เอ็ม เท่ากับลบสี่สิบองศาเซลเซียสค่ะ สำหรับประโยชน์อีกอันนึงของแผนผังวัฏภาคนะคะก็คือสามารถใช้ในการบอกการเปลี่ยนสถานะของสารได้นะคะยกตัวอย่างเช่นสมมุติเรามีคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะที่ความดัน หนึ่งร้อย เอ ที เอ็ม นะคะลบแปดสิบองศาเซลเซียสค่ะที่จุดสีชมพูนี้นะคะ ถ้าครูบอกว่าเราลดอุณหภูมิของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ของคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะณ ความดันนี้นะคะ ไปถึงสี่สิบ ไปถึงลบสี่สิบองศาเซลเซียสค่ะจะเกิดอะไรคะ เราก็แค่ลากไปนะคะความดันคงที่ ลดอุณหภูมิไปถึง ลบสี่สิบองศาเซลเซียสค่ะเราก็จะพบว่าคาร์บอนไดออกไซด์เขาจะมีการเปลี่ยนจากสถานะของแข็งเป็นของเหลวนะคะเราก็จะบอกว่าเกิดการหลอมเหลวนั่นเองค่ะ จากแผนผังวัฏภาคของคาร์บอนไดออกไซด์นะคะเราจะพบว่าณความดันบรรยากาศปกติค่ะที่ หนึ่ง เอ ที เอ็ม นะคะความดันบรรยากาศปกติที่ หนึ่ง เอ ที เอ็ม ค่ะ จะพบว่าคาร์บอนไดออกไซด์จะไม่เกิดการระเหเอ่อไม่เกิดการ หลอมเหลวนะคะแต่เขาจะเกิดการระเหิดค่ะเพราะว่าถ้านักศึกษาลากเส้น นะคะไปตัดเส้นสมดุลจะพบว่ามันจะเป็นเส้นสมดุลระหว่างของแข็งกับแก๊สนะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้คือกระบวนการระเหิดค่ะซึ่งเขาจะระเหิดที่อุณหภูมิลบแปดสิบองศาเซลเซียสนะคะนั่นหมายความว่านั่นหมายความว่าอะไรคะณ หนึ่ง เอ ที เอ็ม ณ ความดันบรรยากาศปกติค่ะเราจะไม่เจอคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นของเหลวนะคะ จากนั้นในแผนผังวัฏภาคนี้ค่ะนักศึกษาลองสังเกต critical point นะคะ critical point หรือจุดวิกฤตค่ะของคาร์บอนไดออกไซด์นะคะก็คือจุดนี้นะคะกรณีนี้ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม เอ ที เอ็ม แล้วก็ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสค่ะ คราวนี้ อย่างที่บอกค่ะพอเราทราบจุดวิกฤตแล้วนะคะสารที่อยู่ในสภาวะที่เหนือจุดวิกฤตค่ะเราจะเรียกสารพวกนั้นว่าของไหลวิกฤตยิ่งยวดนะคะคราวนี้เรามาดูลักษณะของของไหลวิกฤตยิ่งยวดนะคะว่าเขามีสมบัติอย่างไรเหมือนของเหลวไหมหรือเหมือนแก๊สไหมนะคะะจะพบว่าของไหลวิกฤตยิ่งยวดค่ะคือภาพนี้นะคะ เราเพราะว่าเมื่อสารอยู่ในสภาวะนั้นค่ะเราจะไม่สามารถแยกเฟสระหว่างแก๊สกับ liquid ได้ก็คือจะรวมกัน เป็นเป็นเป็นเนื้อเดียวเลยนะคะะของไหลวิกฤตยิ่งยวดค่ะมันก็จะเหมือนของเหลวเพียงแต่ว่าสมบัติเขาจะพิเศษกว่าของเหลวก็คือว่าเขาจะมีความหนืดที่ต่ำมากนะคะแล้วก็แรงระหว่างแรงตึงผิวน้อยมากนะคะแล้วก็สามารถที่จะไหลได้ดีมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะใช้ของไหลวิกฤตยิ่งยวดเนี่ยในในเทคนิคการสกัดสารนะคะเพราะว่าจะสามารถสกัดสารได้มีประสิทธิภาพดีมากเพราะว่าเขาไหลผ่านสิ่งต่างๆได้ดีมากนั่นเองนะคะ สำหรับบทของเหลวนะคะก็จะหมดแค่นี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะไปต่อกันเรื่องของสารละลายนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ